สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจุฑมาศอินปา วันนี้ได้รับโอกาสพิเศษในการถอดบทเรียนผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรรณีเจตจำนงนุช ประธานคณะกรรมการโรงเรียนเตรียมสาธิตศึกษา สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง
จากประวัติที่กล่าวมานะคะ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาการศึกษา และเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้มากมายให้กับนิสิตทางด้านนี้ แต่อะไรคะที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาจารย์ตัดสินใจมาสร้างและเริ่มสายงานทางด้านบริหารโรงเรียนเตรียมสาธิตศึกษาค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติอาจารย์เป็นผู้บริหารมืออาชีพค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในช่วงชีวิตของอาจารย์คิมนะคะ จบปริญญาตรี ภาควิชาจิตวิทยาการปรึกษาและการแนะแนว ปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาจิตวิทยาการศึกษาที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วได้เริ่มต้นเข้าปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ได้ไม่นาน ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยคณบดีด้านกิจการนิสิตและนิสิตเก่าสัมพันธ์ พอวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองคณบดีด้านกิจการนิสิตและนิสิตเก่าสัมพันธ์ ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ ขณะที่เป็นรองคณบดีหรือผู้ช่วยคณบดีเนี่ย ช่วงเวลานั้นยาวนานเกือบสิบปี อาจารย์คิมก็ได้มี หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ ตัวแรกก็คือหน้าที่ของการสอน และก็บรรยายในวิชาที่ เราถนัด การที่เราจบสาขาจิตวิทยาการศึกษาเนี่ย มันเป็นการ ที่เราจะสามารถวางแผนการศึกษา ให้กับเด็กทุกช่วงวัย นะคะ แล้วก็จนถึงผู้ใหญ่ ผู้วัยชรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องใช้ใช้สิ่งที่เราเรียนร่ำเรียนมาเนี่ย เพื่อจะ ให้เกิดประสบการณ์จริงกับตัวเองให้มากที่สุด ขณะที่อาจารย์คิมเนี่ยดูแลนิสิตในที่ปรึกษาปริญญาตรีปริญญาโท และก็ดูแลนิสิตในคณะ สองพัน กว่าคนปีละนะคะ ซึ่ง สองพัน กว่าคนนั้นเนี่ยก็มีเด็กที่มีความต้องการพิเศษอยู่ด้วย เราก็ต้องคอยดูแลกำกับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้การแนะแนว เพื่อให้ และความปรารถนาดี นะคะ คราวนี้ ทำไมเหรอ ถึงมีจุดเปลี่ยนที่จะทำให้อาจารย์คิมเนี่ยตัดสินใจมาสร้างและเริ่มต้นสายงานบริหารโรงเรียนเตรียมสาธิตศึกษา อาจารย์คงต้องบอกจานะคะว่ามันถึงเวลา เพราะหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรที่ วิชาการบวกบูรณาการเราเป็นวิชาการนำนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะสอนเชิงบูรณาการ ทำไมถึงทำได้หลักสูตรแบบนั้น ก็จากที่อาจารย์จบจิตวิทยาการศึกษามา
ค่ะ
อาจารย์ได้รู้ว่ามันต้องทำอะไรเพื่อจะสร้างอะไรให้กับเด็ก เพราะต้องการให้เด็กคิดเป็น
ใช่
การที่จะทำให้เขาคิดเป็น ต้องทำให้เขาคิดได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ เพราะฉะนั้น ตามพัฒนาการของที่ พี เอ เจ บอกเนี่ย เด็กจะมีความคิดได้จริงๆเลยก็คือเจ็ดขวบ ที่คิดได้ทุกคิดของเขาอะนะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่า ช่วง สามถึงห้า ปี เป็นช่วงยุคทอง ของการที่จะเปิดให้เด็กเขารับคิวต่างๆเข้าไป
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงอนุบาลก็คือ สามถึงห้า ปีเนี่ยอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ยก็อาจารย์ก็จะมีหลักสูตรที่ใส่เชาวน์ปัญญาให้เขาเข้าไป
อืม
ซึ่งเชาวน์ปัญญาเหล่านี้เนี่ยออกมาเป็นภาพ อาจารย์เลือกมาสี่เชาวน์ จากแปดเชาวน์นะคะของการ์ดเนอร์
ค่ะ
ก็จะเลือกเชาวน์ทางด้านของ ตรรกะ
ค่ะ
นะคะ ตรรกะและคณิตศาสตร์ ชาวด้านมิติสัมพันธ์
อืม
ชาวด้านภาษาและก็ชาวด้านอัตภาวนิยม เพราะเวลาได้ไปดูงานต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะจัดให้เราดูคณะครุศาสตร์
อืม
บวกโรงเรียนดีวัน ก็คือโรงเรียนสาธิต
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้วก็มาปรับ แล้วก็ในเมื่อเราก็มีความรู้ด้านพัฒนาการของเด็กอยู่แล้วเราก็มาสร้างให้มันเหมาะสมกับเด็ก
อืม
เป็นหลักสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรที่คิดว่าไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร
ในวันนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ความเมตตามาให้ความรู้ให้ประสบการณ์ให้บทเรียนที่สำคัญนะคะขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ